ธูปเทียนไขขา แต่ง แค่ว่าเวรนี้
แบตเตอรี่หมดไหม แบตเตอรี่หมด
ย่อคายไหวอัญชุลีก่อนขึ้นเวทีอย่าพากันลืม กันลืม วิชาครูบาอาจารย์อย่าเกียจคร้านถือของของคลามบ่ดี ผู้เฒ่าเพิ่นถือเดี๋ยวมันผิดผีเดี๋ยวชีวิต ตกต่ำคันลืมคำสอนสั่ง จือเอาจำเอามาใส่ใจ เสมอ ไอ้อ้อยอวายให้ไหลแลนทั้งกลอนยามฟอนให้แผ่นผายติงกายให้งามงอยามห้องยามลำให้เสียงใสวอนวอนให้ฟังกาสะอ่อนลงไหล อย่าให้ผิดให้พลาดไหลลืมพันของปราดปองปัญญาเว้าจาบ่ร้องไห้ตั้งอ้อย่อผู้คายอ้อมากราบไหว้ให้โชคดีมีชัยสาธุเด้อ โอมพุทโธอ้อ โอมธรรมะอ้อ โอมสังฆะอ้อ อ้ออะอ้อ อ้อน้อยอ้อใหญ่ อ้อดวงของเท่า สามสิบพญาอ้อ มาช่วยพูดช่วยจา นะมะพะทะโมกรุณา พุทธาทา ทายินดี ณเอ็นดู ณเมตตา ณจงบังเกิด กับหลานบัก หลานแซ่บบักแปดแสน ให้ร่ำร่ำรวยรวยลูกขาเยอะๆเฮงเฮงปังปังดังดังรวยรวย อย่าลบหลู่วิชา ครูบาอาจารย์อย่าเกลียดขานถือของของขลังบ่ดี ผู้เฒ่าเพิ่นถือเดี๋ยวมันผิดผีเดี๋ยวชีวิต ตกต่ำกันลืมคำสอนสั่ง จือเอาจำเอามาใส่ใจ เสมอ คายอ้ ยอไหวให้ไหลแลนทางก่อนยามอ่อนให้แล่นผ่านตีนกายให้งามนอนยามห้องยามลำให้เสียงใสวอนวอนให้ฟังกะสอนลงไหล อย่าให้ผิดให้พลาดไหลลืมพันทองปราดปองปัญญาเอาจาบ่ลองไป ตั้งออกยอคู่คายออกมากราบไหว้ให้โชคดีมีชัยสาธุเด้อ ดอกไม้ ธูปเทียน
เอาถ่ายแทนนี้ก่อน
ไข่ขา
ถ่ายแทนก่อนเลยพี่ลงคลิปอ่ะ
ดอกกอง
ถ่ายแทนก่อน
แป้งปอง
ให้ครบให้ครบสิบนาที
แพ่ว่าแวนว
ให้ครบสิบนาทีก่อน
ี ตั้งออยอคายไหวอันชุลีก่อนขึ้นเวทีอย่าพากันลืม กันลง ตั้งออยอคายไหวอัญชุลีก่อนขึ้นเวที อย่าพากันลืมกันลง
ขอบคุณครับฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ
เป็นผลงานเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องคายออกครับ
ถูกต้องครับ
ล้านกว่าวิว
ครับผม
ในคอมเมนต์ว่า
ครับ
ฟังเพลงนี้ได้ยินเพลงนี้ยามใดขนลุกทุกเทียพะนะเพิ่นว่า
โอ้ถือว่าเป็นเพลงครูบาอาจารย์เพลงหนึ่งเลย
แม่นครับเป็นเพลงที่ถือว่าสูงส่ง
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นเพลงที่อาจารย์จินนี่เรียบเรียง
ครับ
ที่แกทำเพลงมาเป็นเพลงที่ใหญ่ที่สุด
อืม
ของอาจารย์จินนี่
ใช่ใช่ครับ
เนาะใช้วงออเคสตราผสมผสานกับดนตรีอีสานบ้านเฮา
จะเป็น ครับผม
ครับ
แปลกใหม่
แล้วแล้วก็อีกหนึ่งเพลงครับที่ประกอบภาพยนตร์ซึ่งซึ่งเรายังไม่ปล่อยเดี๋ยวจะไปวันไหน
ครับ
บ่ทันได้แจ้งแต่ว่าให้พี่น้องไปฟังในโรงหนังก่อน
ครับ
กับเพลงเพลงเพชรชาวดินนี่เด้
อืมผู้ใดร้องครับผู้ใดร้อง
เพลงเพลงมาเป็นเพลงโชว์วงเด้
ครับผม
เออวันนี้เพลงติ่งหนึ่งก็คือเพลงนี้แหละ
โอ้โห
เพชรชาวดิน
นะครับซึ่งเป็นเพลงของอีหลาอุ๋งอิ๋ง อืม
เป็นสาวบ้านนอกคอกนา ก้าวมาเป็น ดาราชาวดิน บ่ลืมปลาร้าบ่ลืมบ้านนาบ่ลืมถิ่น ก่อนจะออกสิ้น แสดงกล่อมใจ เครื่องแบบคือชุดหมอลำลบใจที่ช้ำมายืนจับไม้ เสียงพินแคนยังซ่อนเอาไว้ในหัวใจ
เพลงแสงตะเวนจ้ามันคือเพลงอะไร เพลงแสงตะเวนจ้าเพลงอะไรนะชื่อเพลงอะไรเพลงที่แสงตะเวนจ้า
บ่เคยลืมไหล เข้ามา
อะไรนะ
จากดิน
ฟ้าขึ้นอะไรที่
เสียงหมอลำยังคงหล่อเลี้ยงในหัวใจ
ที่อุ๋งอิ๋งร้องอะเพลงแสงตะวัน
บ่เคยลืมไหล เข้ามา จากดิน
นี่ โอ้
จะไปฟังกันในโรงหนัง
ครับ
เพชรซาวดิน
อ่า วันเกิดใครนะ
Happy birthday to you อ๋อ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you วันเกิดน้องหญิงจ้ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
อ่า
อ๋อเจ้าของร้านเจ๊บุภาอวยพรวันเกิดย้อนหลังอีหลาอุงอิงค่ะจ้า
เขาถ่ายรูปไม่ไม่ถ่ายอ่ะ
นี
เออครับผม
่โอ้
โอ้
ได้ของขวัญด้วยนะ
นะ
ขายอ้อพันล้านเลยนะ แม่บุภา โอ
นี่นะครับผมโอ้ครับ
้ย หักแพงครับหักแพงกันเด้
ครับ
หักแพงในกันได้เลือกมาหมองนี้เด้เป็นบ่ล่ะ
แมนบอแมนครับแมน
เออ แบ่งสรรปันส่วนกัน
ครับผม
มีโอกาสอีกมื้อหนึงกับร้านเล็กพิสดารเด้เขาต้มร้านเล็กพิสดารอยู่รังสิต
ครับ
เดี๋ยวนัดพอไว้ก็สิไปจัดรายการอยู่พุ่นน้ำ
ครับผม อันนี้เป็นวันเกิดย้อนหลังให้น้อง
แม่
เสื้อไผ่แห้งเนาะ
นะครับผมเป็นการเป่าเค้กย้อนหลัง
<laughs> ขอบคุณ
ครับ
ร้าน
แซบบักแปดแสนลูก
แสบ ปักแปดแสน
แสบสนาสนายแสบบ่บรร
อ๋อ
ยะบรรยัง
ฝากได้เด้อค่ะเด้อผู้ใดผ่านมากะมาแวะชิมได้เด้อค่ะ ว่าอยากรู้ว่า อยากให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มาเพราะว่าร้านนี้บรรยากาศดีแห้งยามเช้า <laughs>
ต้องมาค่ะ ต้องมานะคะ ต้องมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
รอมันจะมา
โอ้ใช่ใช่เหมือนผมเคยไปเหมือนผมเคยไปของพ่อตอนนั้นไปถ่ายรายการ ไปถ่ายรายการ
อีกอีกร้านสาขาใช่ไหม
อ่าแมนยูแมนยูแมนครับผมก็ว่าเอ๊ะซื้อร้านคุณคุณ
อ่า
ครับผม จำได้จำได้แต่ว่าเป็นอีกสาขาหนึ่งครับผม นะครับ ก็เพิ่งผ่านวันคล้ายวันเกิดของอีหล่าคำแพงมานะครับโอ้นี่ผมผมซื้อของขวัญวันเกิดมาให้น้องเหมือนกันครับพี่โจคือ นี่ผมซื้อไว้
เดี๋ยว
ผมว่าผมจะเอาให้ตั้งแต่มือพุ่นแล้วล่ะแต่ว่าไอ้หลงไอ้หลงนี่
ของขวัญวันเกิด
คือพอน้อง
แบบไหนอีก
พอน้องพอน้องพูดว่าแบบน้องน้องอยากโตเป็นสาวผมก็เลยบอกเฮ้ย
เออพี่
นี่ถ้าจะเป็นสาวได้ก็ต้องรู้จักทำกับข้าวเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยครับ ผู้อื่นอาจจะซื้อท่องให้ผู้อื่นอาจจะซื้อแบบของแพงๆให้ไอ้เอ่อนี่นี่ครับ กระทะครับ อ่าอีหล่ะ
แม่นหยังอีกนี่แม่นหยังอีก
ครับ ของขวัญวันเกิดย้อนหลังให้น้องครับหักแพงแห้งคันอยากเป็นสาวเป็นบ่อ่าอยากเป็นสาวต้องตั้งกระทะเป็นปั๊บนะครับเอาที่นี่ อีหล่าก็ต้องมีตะหลิวไอ้ซื้อไว้ตั้งแต่มือพุ่นละไอ้เว่าเพิ่นว่าแต่ผมเว่าเล่นเลยครับ
อาดของขวัญวันเกิดย้อนหลัง
เหลือแต่ไข่มันเก็บไว้ในรถบ่ได้เนี่ยตะหลิวก็มีนะครับไอ้ก็เตรียมพร้อมไอ้น้องพร้อมนี่น้ำมันไอ้ก็มีน้ำมันพืชไอ้ก็มีให้
เอาแต่สิวาเนาะ
ครับของ ของขวัญวันเกิดย้อนหลังอีหลีได้ไงเตรียมมาให้อีหลีเอาคันบ่เอานี่กะกะขายต่อแม่เพิ่นแม่เพิ่นอาจจะซื้อต่ออยู่
เสร็จว่าออกกระแลน้ำใจผู้ให้มาแมันบ่
เออแม่นครับเอารับไว้แล้วก็ยิ้มดีๆให้นะเออเอ้ย เอ้ยเอ้ยเป็นตาหักครับ
ค่ายอ้อเด้อพี่น้องค่ายอ้อค่ายอ้อสิขาย
ครับ โอ้ยอันนี้ผมตั้งใจเลยนะครับคุณนนท์ผมตั้งใจตั้งแต่มือพุ่นแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้เอาให้เพราะว่าพอแล้วงานปุ๊บแบบตังมันตังยุ่งนะครับ ครับ
โอ้ยล่ะก็นึกว่าแต่ว่าหยอกแหม่มันกระจายมาให้ล่ะอีนี้ครบสุดพร้อมมาเชื่อนี้
เออ
ขาดแต่เตา ขาดแต่เตา
เอ้ย เอาเดี๋ยวไอ้ซื้อไอ้ที่หลัง